พลังงานด้านลบของสุสาน ไป ปิดบันทึกนะผม ใจ จำได้นะ แล้วเราก็ ค่อยๆนะครับ เราก็ไปกันที่สุสานกันเลยดีกว่านะผม ไปกับคุณคาวบอย มืดพอดีเลยเนาะ มา เป็นเธอจริงด้วยนะ เขาส่งเธอมาอีกครั้งใช่ไหม หัวหน้ากิลน่ะไม่มีคนอื่นแล้วจริงเหรอ แต่ว่า ฉันน่ะ ก็ทำได้เหมือนกันนะ ดูสิ ฉันไม่ล้อเล่นนะ ที่นี่น่ะอันตราย ลืมเลยนะ ว่าผู้พิเศษมือสองของกิลน่ะได้ระบุตำแหน่งพลังงานนรกออกมา จากสุสานน่ะ ฮะ มากับฉัน แล้วเราจะพูดคุยกันในขณะที่เดินนะ คุณรู้ไหมว่ามีโรคระบาดในเมืองโนเอลเมื่อหลายปีก่อน ฉันเคยได้ยินพ่อพูดแบบนั้นนะ หลังจากประสบกับโรคระบาดเมืองโนเอลน่ะก็สูญเสียพลังงาน ก็สูญเสียพลังและสาระไป ตั้งแต่นั้นมาเธอค่อยถูกแทนที่ ซึ่งพอกับศพที่นี่นะ นี่สินะ ยืนสมัยนั้นน่ะทั้งหมดน่ะถูกฝังไว้ที่นี่ หรือในสุสาน เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้โรคระบาดเกิดขึ้น หัวหน้ากิลน่ะจะใช้เฉพาะคนระดับล่างเช่นเราเท่านั้น ที่เหลือน่ะ เราต้องทำเอง คุณหมายถึงอะไรเหรอ เราเข้าไปเหรอ ใช่ นั่นคืออันตรายนะ ที่ฉันกำลังพูดถึงน่ะแต่ก็ไม่ควรกังวลเกินไป เพราะโรคระบาดน่ะ ได้ผ่านไป40 ปีแล้ว อ่ะ เอาละเอาละเข้าไปเถอะนะ ว้ายน่ากลัวกว่าคิดเลยนะ อะไรเหรอ อะไรล่ะ ศพที่นี่น่ะ น่าจะเยอะมากเลย พวกมันทั้งหมดน่ะอยู่บนผนังเหรอ ไม่ใช่อย่างนั้นนะส่วนใหญ่มีอายุมากกว่า100 ปี แม้ว่าฉันยังเด็กในเวลานั้นน่ะแต่ฉันน่ะมีความรู้สึกที่ว่า ฉันเห็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยศพ ด้วยตาตัวเองน่ะ นี่ อย่าทำฉันกลัวได้ไหม เป็นไปได้ไหมที่ว่าเขาทั้งหมดน่ะถูก แปลงร่างเป็นอันเดส อ่า ตอนนี้น่ะแย่จริงเลย หากผู้อาวุโสรู้เข้าน่ะงานของฉัน จะตกเป็นอันตรายก็ได้นะ ดังนั้นเราควรกลับไปรายงานให้กิลหรือเปล่านะ ว่าไงล่ะ เดี๋ยวก่อนนี่คืออะไร อ้าว อะ นายสัปเหร่อ เขาตายแล้ว ตอนนี้ทำไงดีนะ อะนี่คือกับดักเหรอ นี่มันดูเหมือนกับดักที่วางไว้หลายทศวรรษเลยเหรอใช้กับดักครับ มาเดี๋ยวให้ คนนี้ไปดูแท็บดีกว่า เอาเดินเหยียบแท็บไปนะครับ แปะ แปะนะครับผม กับดักเพียบนะผม ส่วนผมเหรอ เก็บจดหมายนะครับ โอเคเราปลดแท็บแล้ว นี่ไงมีแท็บนี้ด้วย ปลดกับดักเลยเพื่อน โอเคแล้วเขาก็เดินไปนะครับ ตวัดทีเดียวกับดักปลดแล้วนะผมสบายจัด โอเค นอนหนึ่งฟีบนะผม ค่าสายครับดักนะผมกับดักหนึ่งที่ ไปเดินไป โอเค กับดักเคลียร์นะครับ แล้วก็ให้เขาเดินไปเรื่อยนะครับ อีกแล้ว เฮ้ย เจ็บตัวจนได้ให้ตายเถอะ โอ้ โอเคละ เราสูญเสียนะครับ โอเค แต่ผมจะเก็บจดหมายก่อนนะ ลอน่าหมดสติไป ทุกสิ่งบนร่างกายเธอถูกสัมผัส จากนั้นเวลาก็ผ่านไปโดยไม่ทราบสาเหตุ โอ้ยปวดหัวเลย ขยับร่างกายไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น โอ้ ใช่ โอ้ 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 ร้องเพลงเหรอ เอออาฮ่าฮ่า ยะลาลาลายะลาลาบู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  เหมียวเหมียว เธอกำลังได้กินส่วนของพวกมันเหรอ ไม่ต้องการ ฉันไม่ต้องการที่จะถูกกินนะ ฉันต้องหนีแล้วล่ะ เซ็นเซอร์ยาว ยังดีนะที่เขาไม่ได้มัดแน่นเกินไป แล้วทำไงดีล่ะ มา หนึ่งฉบับนะผม เดี๋ยวเรารอน้องโคโค่นะผมไปก่อนนะ เหมียวเหมียว อู้ นักบุญร้องไห้ นักบุญ นักบุญ ดึงลงมา นักบุญร้องไห้ นักบุญโคโคน่า ดึงมันออกมา โคโคน่า แม่ โคโคน่า มันอาจจะเป็น นี่อาจจะเป็นหมอผีเหรอ ไม่งั้นก็ตามนะ ติดตามเธอก่อนนะ ไม่เช่นนั้นน่ะ คุณจะไม่สามารถหาทางออกได้ ค่อยๆย่องไปนะครับ แล้วก็ไปเก็บจดหมายนะ วู้วู้ ดึงมันออกมาแม่ โคโคน่า อุ๊ย แม่ แม่ โคโคน่า นามิ อูมี ฉันไม่รู้ว่าทำไมนะ แต่รู้สึก เศร้าน่ะ เพียงแค่ก้าวไปข้างหน้าต่อไป เดี๋ยวเราจะไปเก็บจดหมาย อีกหนึ่งฉบับนะผม ฉบับที่3นะครับ โคโคน่า เธอไม่ชั่วร้ายใช่ไหม ลองคิดดูสิ โอเค ผมก็ค่อย ย่องไปหาโคน่านะครับ
P Out.
ฟอฟอ
Crawl.
ฉันไม่อันตรายจริงนะ บูมิ ฟอฟอ เธอคือโคน่าใช่ไหม โคโคน่า เหมียวเหมียว พึมพำพำโคโคน่า ใช่ โคโคน่า เราเป็นเพื่อนกันได้ไหม เพื่อน เพื่อน ใช่ เพื่อนที่ดีเลย เพื่อนที่ดี ใช่แล้วล่ะ เพื่อนที่ดีนะ ฮ่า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  เพื่อนที่ดี แค่นี้พอไหม มันง่ายเกินไปนะ ที่จะเชื่อใจคนแปลกหน้าน่ะ ดังนั้นเพื่อนที่ดี ฉันลอน่าน้องสาว เพื่อนที่ดีลอน่าโคโคน่า ใช่ แม่โคโคน่า และพ่อเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน สองคนนี้เป็นพ่อและแม่ของเธอเหรอ ฉันน่ะเข้าใจนิดหน่อยแล้วนะว่าเธอน่ะจะพูดอะไร เพียงแต่ ทั้งหมดน่ะมันตีกันเลยนะ ขอเพียงแค่ตั้งใจฟังนะ น้องสาวคุณหิวไหม อืม อาหารอยู่บนโต๊ะหิวไม่ดีหิวจะตายอยู่แล้ว ใช่ เพื่อนที่ดีกิน ไม่นะเนื้ออะไรเนี่ย โคโคน่ามาพร้อมกับเนื้อในมือ โคโคน่าวางแผนให้อาหารโลน่า นี่เป็นเวลาน้ำชาที่เต็มไปด้วยกลิ่นศพ นักบุญขอบคุณโคโคน่า ขอบคุณนักบุญที่อาหารแก่เราขอบคุณนักบุญที่เพื่อนใหม่แก่เรา โคโคน่า เธอเชื่อเรื่องนักบุญด้วยเหรอ อย่าเชื่อนักบุญคนโกหกคนโกหกต้องถูกกิน อ่า ฉันเชื่อนะ เพื่อนคือนักบุญนักบุญเป็นเพื่อนของผู้บริสุทธิ์ อ่าเธอไม่รู้จักเพื่อนที่ดีบนพื้นเหรอ โคโคน่าไม่รู้โคโคน่าแค่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มีพลังอันทรงพลังเท่านั้นนะ มันปล้นโคโคน่าเพื่อนสนิทของเธอไปโคโคน่าสามารถพูดคุยกับเพื่อนที่ดีเท่านั้นนะ แต่โคโคน่า รู้ว่ามันต้องเป็นคนที่โกหกและชั่วร้าย คนที่โกหกที่ชั่วร้ายหลอกลวงเพื่อนที่ดีของฉัน อ่า แล้วมันไม่เกี่ยวกับเธอเหรอ เนโครแมนเซอร์และผู้ศรัทธา undead นักบุญ และฉันน่ะทำอะไรที่นี่นะฉันกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่ออะไร อ่า น่าปวดหัวจังเลย ใช่ เอ๊ะเธอรู้สึกไหม กลิ่นผิว กลิ่นผิวสีเขียว กลิ่นเหรอ พวกกอบบินน่ะไม่น่ากินหรอกนะ คุณไปถึงออกเหรอ กูชา โอ้โหโห มีเยอะมากเหรอ ไม่ต้องกลัวแล้วน้องสาว โคโคน่าจะปกป้องเธอเอง ไม่ เราต้องหนีนะนี่มากเกินไปแล้ว หนี ไม่สามารถหนีได้นะ โคโคน่าปกป้องแม่น้องสาว หยุดนะ พ่อ สามารถนะ อู้ แม่ ตามเธอไป ออกจาก แม่ ออกไปซะ โคโคน่า อันนี้เสียงพ่อแม่เหรอ โคโคน่า ออกไปซะ เรา ถึงจะหลับให้สบาย ไม่ต้องการพึ่งมันต่อไปแล้ว เรา จะไปแล้ว อู้ เราไปนะ อู้โคโคน่ารู้ทาง ห้องของเพื่อนเชื่อมกับด้านนอก และโคโคน่าก็ขุดคุยกับเพื่อนของเธอ โอเค คุยเพลินนะครับจะทันไหมเนี่ย โอเคทันนะครับ โอ้โหเกือบแตกแล้วครับผม มันน่ากลัวมากเลย เหมียวเหมียว แม่ อย่าร้องไห้นะ พี่สาวหาทางช่วยเธออยู่นะ เธอเชื่อใจคนอื่นง่ายเกินไปแล้วนะ คำนี้ไม่ดีนะ ลองปิดมันไว้ก่อน เอาละ แล้วผมก็ต้องไปส่งกาแฟนะครับ ดีไม่โจรนะผม น้องสาวว่าไง มีมากมายที่นี่เพื่อนไม่รู้น่ากลัว อ่า เธอกำลังพูดถึงผู้คนใช่ไหมใช่ นี่คือนอลทาว และคนเหล่านั้นน่ะก็เป็นเหมือนเราจริงๆเลยนะ โคโคน่ากำลังกลัว โคโคน่าเราหันก่อนนะ แต่ฉันน่ะจะหาห้องให้คุณเอง ไม่ต้องการทุกคนทิ้งฉันไว้ ดี โอเคเดี๋ยวผมจะ อาบน้ำแป๊บนึงนะผม อ่ะแล้วคุณพบอะไรเหรอ นี่สัปเหร่อน่ะตายไปแล้ว ออกปรากฏตัวที่ระดับต่ำสุดของสุสาน และพวกมันน่ะก็ขุดผ่านสุสาน พวกเราน่ะ เรียกออกมานะ อ่าเรื่องนี้น่ะค่อนข้างน่าสนใจนะ ฉันจะรายงานกลับไปยังผู้บริหารระดับสูง อ่ะ นี่คือรางวัลของเธอนะ ขอบคุณ โอเคนะผมแล้วก็คุณป้านะครับ อะไร ฉันได้ยินมาว่าเจ้านายหญิงเคยเป็นทหารรับจ้างน่ะ คุณรู้เรื่อง Necromancer ไหมฉันต้องการทราบน่ะว่าข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับไสยศาสตร์ เฮ้ย เธอเริ่มรวบรวมข้อมูลแล้วหรือยังล่ะในที่สุด เธอก็รู้สึกเหมือนเป็นนักผจญภัยแล้วหรือเปล่าตอนนี้น่ะ เราน่ะเรียกพวกเขาว่า รับจ้างใช่ไหม เวทมนต์คาถาพูดง่ายคือมันคือสาขาแห่งหนึ่งนะของเวทมนต์แห่งชีวิต และเชี่ยวชาญด้านจิตวิญญาณนักบุญน่ะ จะเกลียดสิ่งนี้มากที่สุดเลยนะ ไงก็ตามถามไหมเหรอ Necromancer พวกนั้นน่ะไม่ใช่คนชั่วร้ายหรอกเหรอ ฉันไม่รู้นะแต่ รู้สึกชนน่ะจะคิดว่าพวกเขาน่ะชั่วร้าย เธอคิดว่าคนที่อยู่กับศพมาตลอดทั้งวันน่ะเป็นคนปกติหรือเปล่าล่ะ อ่า ฉันมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งบ้านถูกทำลายไปแล้วน่ะ ตอนนี้น่ะคนแบบนี้วิ่งมาช่วยเหรอ ฉันอยากหาที่อยู่ให้เธออยู่ ทำไมถึงถามเรื่องนี้นะ ไม่มีอะไรนะ พูดออกมาให้หมด อะฮะฮะ รอหน้า อธิบายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในสุสานออกมา ว้าว อ่า เศร้ามากน่าสงสารมากเธอที่ไหนล่ะ อ่าหลังโรงเตี๊ยมน่ะ ผับนี้ฟรีฉันต้องไปหาเธอ อะไร ฉันก็นั่งสารเหมือนกันนะ ทำไมคุณไม่ทำดีกับฉันบ้างเลยล่ะ น้องสาว น้องสาว เพื่อนใหม่ใจดีมาก คุณกำลังพูดถึงเจ้านายหญิงเหรอ บอสสาว อะไร อะไรเหรอ กอดกอดดีๆ ฮ่าฮ่าฮ่าสิ่งที่คุณเห็นน่ะ เป็นเพียงภาพลวงตานะ ขอบคุณพี่สาวนะคุณ โอเคนะผม เป็นอันจบภารกิจของ พลังงานลบของสุสานนะครับ